วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ นะครับนะ สวัสดียามเย็น วันนี้น้องมีเสือนอนกิน สมเด็จเสือนอนกิน พระอาจารย์อดิเรกนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆ นะครับ 10 รายการนะครับ มีมาแค่นิดเดียวนะ มีมาแค่ 10 รายการนะพี่นะ ใครไวใครได้นะพี่นะ ใครไวใครได้ วันนี้ผมจัดมาราคาพิเศษ จับมาแบ่งปันกับ EP จับมาแบ่งปันครับ ใครไวใครได้พี่ชายนะครับนะ ในราคาแบ่งปันนะพี่นะ ย้ำอีกทีในราคาแบ่งปันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มครับ รายการแรกกันเลยครับพี่ชาย รายการแรกครับ รายการที่ 1 ครับ ขอนำเสนอนะฮะ เปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงเจ้าน้ำเงินครับ โรยผงเขียวนะฮะ เสือเจิมแป้งนี่นะ มีรอยเจิมแป้งด้วย เลข code number หมายเลข 92 ครับ รายการนี้มีเจิมแป้งนะ ขอ 250 บาทนะครับ รายการเจิมแป้งนะ นี่ฮะ หลวงพ่อเจิมเลยนะครับ ต่อมารายการที่ 2 ครับ รายการที่ 2 รายการนี้เป็นเนื้อผงพรายเสือสมิงหลังฝังตะกรุดทองทิพย์ 1 ดอก เลข code number หมายเลข 19 ครับ รายการนี้แบ่งปัน 200 บาทครับ แบ่งปัน 200 บาทครับพี่ชาย องค์ไหนนะฮะ 200 บาทนะครับ จับคู่ 350 ได้เลย จับคู่ 350 บาทได้เลยนะพี่นะ จัดให้นะครับ ต่อมารายการที่ 4 เฮ้ย รายการที่ 3 ครับ รายการที่ 3 รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะ ตะกรุดเงิน 2 ดอกครับ โรยพลอยเสกครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สังกติเงินและก็ตะกรุดเงินนะพี่นะ รายการนี้โรยพลอยเสกด้วย รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับ รายการนี้อีกหนึ่งรายการพิเศษ องค์นี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ที่ 300 บาท เอ้ย 250 บาทพอ 250 บาทพอครับพี่ชายนะครับ รายการที่ 3 นะครับ ต่อมาครับ รายการถัดไปพี่ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 4 ครับ รายการที่ 4 รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานหลังฝังเหรียญนะฮะ หลังฝังเหรียญจีนครับพี่ชาย เลข code number หมายเลข 26 รวมกันได้ 8 ครับ รายการนี้รายการที่ 4 ครับ ขอแบ่งปันที่ 200 นะครับ ขอแบ่งปันที่ 200 บาท จับคู่ 350 บาทได้เลยพี่ชายนะครับ รายการที่ 4 ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 5 ครับ รายการที่ 5 นี่ครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงผสมแร่เหล็กน้ำพี้นะครับ โรยผงเขี้ยวเสือ ตะกรุดทองทิพย์ครับ นี่ฮะ โอ้โห อีกหนึ่งรายการท็อปๆ พี่ เลข code number หมายเลข 33 ฮะ เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพี้นะครับ บวกกับเขี้ยวเสือด้วยฮะ นะฮะ น่าจะบดนะครับ แล้วก็ตะกรุดทองทิพย์ 1 ดอก เลข code number หมายเลข 33 ครับ รายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับที่ 200 บาทนะครับ 200 บาทเท่านั้นพี่ชายนะครับ รายการที่ 5 จับคู่ 350 บาทได้เลยพี่ สำหรับรุ่นเสือนอนกินครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการที่ 6 ครับ รายการที่ 6 ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกติดหน้ากากทองทิพย์ครับ โอ้โห จับจับสวยๆเลยพี่ หน้ากากทองทิพย์ รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกเลข code number หมายเลข 59 ครับ รายการนี้เลข code number หมายเลข 59 ครับ ขอแบ่งปันพี่ๆที่ 250 บาทครับ ขอแบ่งปันพี่ๆที่ 250 บาทเท่านั้นครับพี่ชาย รายการนี้สวยๆเลยพี่จ๋า นี่ฮะ ให้ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ เสือนอนกินครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่ 7 นะ รายการที่ 7 นะครับ จะเลข code number นะครับหมายเลขนี้ฮะ เลข code number หมายเลข 8 เลขรวยพี่ชายนี่ครับได้เลขสวยด้วยต่อโค้ดหัวเสือด้วยองค์นี้พี่ชาย รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันลายเสือสมิงนี่ฮะหลังฝังเม็ดนะโมฮะหลังฝังเม็ดนะโมครับพี่ชายนี่ครับเลข code number หมายเลข 8 เลขรวย แล้วก็รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะครับรายการนี้เลข8เลขรวยครับขอ 250 บาทครับพี่ชาย250 บาทนะนี่ฮะจัดไปครับนี่ เลขสวยด้วยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่นะเป็นรายการที่ 8 ครับรายการที่ 8 ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงเจ้าน้ำเงินนะฮะปัดหน้า รายการที่ 8 นะฮะเนื้อผงเจ้าน้ำเงินปัดนาคฝังพลอยครับโอ้ เลข code number หมายเลข55ครับเลขเบิ้ลพี่เลข code number หมายเลข55ครับเลขเบิ้ลนี่ฮะ จัดไปพี่ชายนี่ครับจัดไปครับรายการนี้รายการที่ 8 นะครับนะเอาไป200 บาทจับคู่ได้เลยจับคู่350 บาทได้เลยพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่9ฮะรายการสุดท้ายครับรายการที่9นี่ครับ ขออนุญาตเปิดนะฮะรายการที่9รายการที่9เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อผงเจ้าน้ำเงินปัดทองฮะเนื้อผงเจ้าน้ำเงินปัดทองครับเมื่อสักครู่ปัดนาคนะรายการนี้มาปัดทองกันบ้างเลข code number หมายเลข18ครับนี่ฮะเราไป200จับคู่350 บาทได้เลย แต่ผมพิเศษให้ละกันนะฮะพิเศษให้ละกันสำหรับคู่นี้ปัดเงินปัดทองกับปัดนาคถ้าใครรับคู่นี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆพิเศษที่300 บาทครับนะจัดโปรให้ท้ายคลิปครับใครไวใครได้นะครับพี่จ๋าเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับนะ9รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูแล้วกันนะพี่ๆหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ